เรียบร้อยครับหล่อสุดๆ Fortuner TRD1 นะครับอันนี้ ครับของแต่งนะครับนี่ครับฝา Monza F1 นะครับ คาร์บอนครับ โอ้ ดุดันมาก อันนี้ลูกค้าเก่านะครับใส่ล้อยางโชค ใส่โชคกับเราไปนะครับชุดปีกนกนะครับแล้วก็วันนี้มาเติมของหน่อยครับ เปลี่ยนล้อใหม่ครับ Enzo Forged นะครับล้อ Forged แท้ 100% นะครับ น้ำหนักเบานะครับก็ ให้ความรู้สึกดีกว่าล้อเดิมแน่นอนครับอัตราเร่งดีขึ้นนะครับยางเป็น Toyo ST3 265 50 20นะครับ แล้วก็ เบรกนะครับ 18Z ครับ 6 ช็อตจาน380นะครับ โอ้โห สีเขียวเรืองแสงนะ หล่อสุดๆครับดูด้านหลังครับ โอ้โหติดตั้งเนียนๆนะครับ เบรกดีแน่นอนครับระยะเบรกสั้นลงครับมั่นใจครับ โคตรหล่อครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานจากทางร้านนะครับ รับจบนะครับ ล้อยางโชคเบรกครับ AP Race Corner มุมของซิ่งวัยรุ่นบางเลนครับ ขอบคุณครับผม